โอเคครับผมนะวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่องของแบ็กกี้อีกแล้วนะครับแต่นี่จะเป็นช่องสำรองสำหรับของผมนะครับที่เอาไว้ทำสำหรับ OPM The Strongest โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งวันนี้มาอยู่ในคลิปที่2ของช่องอีกแล้วนะครับ ผมจะมาสุ่ม คิงUR รีเทิร์น นั่นเองนะครับในเซิร์ฟ597นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ10เกือบ11โมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสุ่มกันเลยนะครับ ออดแรกเลยผมขอเปลี่ยนสายก่อนนะครับนี่เปลี่ยนเป็นสาย009เพราะสาย009นี่ เลขมงคลนะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับแต่ว่าเรามีตั๋ว216ใบนะครับ นี่นะผมมีกล่องหินเลือกหินอยู่นะครับ1อันนะครับซึ่งเราต้องการ หินพัฒนา1หินปลุกตื่น1แค่นี้เราก็ได้คิงแล้วนะครับ ผมวอนขอให้ได้ก่อนการันตีด้วยสาธุไปกันเลยครับผมโลแรกกดเปิดไปเลยปึ๊บ โลแรกนี่หนอๆนะครับไม่ต้อง ไปคิดอะไรมากนะครับกดต่อยไปเลย ยังไงก็ม่วง แต่ UR มันก็เป็นสีม่วงอยู่แล้วนะ มาก็เป็น สีม่วงมาเดียวๆเลยนะครับ ถ้ามีหินโผล่มาสักอันนี่น่าจะชื่นใจอยู่ โอเคไปที่โลที่2นะครับผมไม่พูดมากน้องชาย ติดคิกกี้ดูคิกกี้มากเกินไปนะครับกดข้ามไปเลยนะสำหรับโลนี้น่าจะยังไม่ออกมากอะไร โลที่2ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ผมกดเร็วๆเลยนะ โลที่3นะครับผมโอเค กดต่อยไปเลยปึ๊บ โอ้โหสีม่วงอล่างฉ่าออกมาข้างหน้าตรงนี้เลย โอเค ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับได้มา4เศษของคิงนะ ก็น่าจะได้อัพ ขึ้น3ดาวแล้ววันนี้ คิงนี่ผมจะทำ5ดาวเลยนะแต่อาวุธผมไม่ได้จัดเพราะตัวอาวุธผมไม่พอนะ โลที่5ปึ๊บ ต่อยไปเลย ออกเป็นประกายแสงสี ม่วง2อัน อันนี้ หินพัฒนา โอ้ยโลที่4ดิเมื่อกี้โลที่4นะครับ มาโลที่5เลยนะครับอันนี้ ผมขอไม่เกลือน้อง กดสคริปต์ไปเลยอันนี้มาแน่ๆมาแน่ๆ มาให้ชื่นใจโอ้โห มา ขอทำใจก่อนโอเคมาแล้วนะครับโลที่6ไปกันต่อนะครับสำหรับคิงว่า
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เปิดมา ต่อยอุกกาบาตไปรอบนี้มาแน่ๆขอหินปลุกตื่นได้ไหมโอ้โหสีทองมาทำไม นี่มันตัวละคร โป้งเข้าไปนี่ไงเจ้าพวกมนุษย์โอ้โหหยุดเลดด้วยราชาใต้ดินอะไรเนี่ย
地上人ども、我は四天王。
อะไร มา โอ้โหมาแล้วหินพัฒนา หินปลุกตื่นหินปลุกตื่นต้นมาแล้ว ต้องมาแล้วหินปลุกตื่นต้องมาแล้ว
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ขอเถอะขอร้อง หินปลุกตื่นมาแค่อันเดียว เราจะได้ก่อนการันตีไหมเนี่ย มีลุ้นมีลุ้นอยู่ ตื่นหินปลุกตื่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 น อันนี้โลที่เท่าไหร่แล้ววะโลที่70เฮ้ย70โลอยู่เลยเหรอไหนดูก่อน อุ้ยได้หินพัฒนามา1แล้ว ต่อไปก็เป็นหินปลุกตื่นนะครับ หินคิงนั่นแหละ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ผมขอเลยนะ ขอไลค์ก็ต่อยง้างหมัดไปนานๆนะจังหวะนี้ กระตุกกระตุก กระตุกก็ต่อยไปเลยดิ โป้งบ้างมันเป็นประกายแสงสีม่วง อยู่หน้าโดดๆอย่างนี้ หินปลุกตื่นมาตามมาน้องชายโอ้โห เริ่มร้อนเริ่มร้อน80ใบละ แต่ยังไงเราการันตีได้คิงแน่นอนครับ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ก็ขอ150ใบขอหินพัฒนา ไม่ขอหินฮีโร่ดิ หินคิงไม่ใช่หินฮีโร่อะไรล่ะ เริ่มมั่วแล้วตอนนี้แหละหินคิงออกแล้วน้อง โลที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยโลที่ 90นี่โลที่100แล้วนะครับ ที่100
俺の街に落ちてんじゃ
ออกมาเข้าประทับสู่ไอดี ของไอจูดคนนี้น้อง โอ้โห เฮ้ยอุลตร้าแมนออก4ตัว นี่ ตัวอะไรวะเนี่ยมาร์ไรเดอร์ดีแพด โลที่100
俺の街に落ちてんじゃねえ。
10 110แล้วโลนี้ จังหวะนี้ต้องออกแล้วน้อง ประกายแสงสีม่วง ขอเป็นลูกแก้วลูกแก้ว ลูกแก้วคิงอยู่ไหนโอ้โห นักมวยกับนี่นักปั่น ออกมาอย่างละ2เลย โตที่120
俺の街に落ちてんじゃねえ。
กดข้ามไปเลย นี่ โอ้โหหินพัฒนาอะไรเรา ไหนลูกแก้วอยู่ไหน โอ้โห โลที่130น่าจะโดนการันตีว่ะทุกคน
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ กดต่อยไปดิ ออกมาติดกันได้ไหมเล่า นี่สีฟ้าอย่างเงี้ยต้องมีสักอันแล้วลูกแก้วต้องออกมาสักอย่างแล้วแหละลูกแก้วลูกแก้ว เดี๋ยวโลที่เท่าไหร่แล้ว130แล้ว เหลืออีก20ใบ20ใบที่ผม หวังว่าจะไม่โดนการันตีนะครับ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
กดข้ามไปยังหวะนี้ทีเผลอนี่ไงโอ้โห
仕方のないことだ。
คิงออกมาทำไม
俺は何もできん。
ไอเวน อุ้ย โอ้โห ใบที่140นี่150ใบแล้ว เยอะ
俺の街に落ちてんじゃ
ลูกแก้วอยู่ไหน กดอ่อยไปเลยทุกคน โอ้ย ฟ้าเยอะอย่างนี้ลูกแก้วมาสักลูกให้ชื่นใจหน่อยเด้ ใบที่160ถ้ามันออกใบที่180นะผมจะเคกมะเงกเลย
俺の街に落ちてんじゃねえ。
นี่กระตุกแล้วกดข้ามแบบทีเผลอนี่หลอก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  หลอกตัวเองว่าจะสุ่มได้160ใบ รับของปลอบใจไปก่อน หินพัฒนา4เม็ดแล้ว100
こいつら協調性なさそうだな。
ตัวหาตัวมันก่อน
引かれなかったからだ。
ลูกแก้วยังไม่มีเลย เหลือ20ใบถ้ามันออกใบ นี้ผมจะไม่สุ่มต่อเชื่อผมไหม
俺の街に落ちてんじゃねえ。
จะไม่เอาหินพัฒนาด้วย10ใบเนี่ย ประหยัดได้ก็จะประหยัดถ้ามันออกอะนะ แต่มันไม่ออกอะ แล้วมันจะมาออกใบนี้ทุกคนเชื่อ
俺の街に落ちてんじゃ
ลูกแก้วมันจะออกรอบเนี้ยรอบสุดท้ายเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมึงกลัวส้นตีนไหม ไอ้เหี้ย เนี่ยมันมาออกตอนโลการันตีทำไมวะ ไอ้เฮ้ ขออภัยสำหรับคำหยาบนะครับ โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เราได้เข้ามาประทับ ID ของเราแล้ว
引かれなかったからだ。
King UR น้อง ปลดฟิกเกอร์ ปลดอันนี้ไปเลย ปึ้งพลังขึ้น 110,000 เอ้ย 1,100,000 ไหมไม่ขึ้น เกือบขึ้นอยู่ ประสานไปเลยโอ้โห สวยงาม นี่ตึกตึกตึก King Engine ได้มาแล้วนะครับผม ขออนุญาตแคป ฟึบ เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับ King UR แล้วก็มาใส่ แทนตัวอะไรดีเนี่ย ผมก็ใส่แทน Zombie Man นะครับแล้วมายืนตรงนี้ ปึ๊บ อย่างนี้เลยนะครับสำหรับ ทีมของผมนะครับ โอเคใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยผมขอตัวไปปั้นคิงก่อนนะครับผมโอเค bye bye